หมอ Ae Tarot สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธในรายสัปดาห์วันจันทร์ที่ เก้า กันยายนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาดูกันว่าดวงของท่านจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไพ่ใบที่หนึ่งได้เรื่องของเก้าดาบ ไพ่ใบที่สองได้หกไม้เท้า ไพ่ใบที่สามได้เรื่องของเจ็ดเหรียญ ไพ่ใบที่สี่ได้เรื่องของสิบดาบ ไพ่ใบสุดท้ายได้ King of the World ไพ่ใบที่หนึ่งเนี่ยเรื่องของงานงานเหนื่อยครับ งานยุ่งแต่ประสบความสำเร็จคือทำงานได้หมดเลย ได้รับมอบหมายงานอะไรมาก็ทำสำเร็จทำได้ลุล่วงเรื่องของการเงิน มีเงินเก็บมีเงินเหลือบริหารเงินได้ดีงั้นเรื่องของการเงินก็ไม่มีปัญหา สัปดาห์นี้เป็นการต่อสู้ในเรื่องของงานนะครับ ยิ่งลุยยิ่งได้ ยิ่งลุยยิ่งดี ยิ่งลุยแล้วยิ่งประสบความสำเร็จ แต่สัปดาห์นี้ในเรื่องของสุขภาพไม่ดี แต่เรื่องการเดินทางปลอดภัยนะครับ สุขภาพเรื่องของการนอน เรื่องของอาการปวดหลังเรื้อรังและนอนไม่ดีทำให้มีอาการปวดหัวด้วย งั้นสัปดาห์นี้เรื่องของสุขภาพค่อนข้างแย่ งั้นต้องระวังในเรื่องของสุขภาพ เรื่องของความรักไม่มีปัญหา สบายได้ดวงการเดินทางก็ปลอดภัย งั้นสัปดาห์นี้ในเรื่องของเงิน ในเรื่องของงานดีมาก แต่ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพต้องระวังยิ่งถ้ามีอาการปวดหัวมาก หรือมีอาการปวดหลังมากกว่าเดิม แนะนำว่ารีบหาหมอไม่ต้องรอ การรอยิ่งทำให้ เป็นหนักมากกว่าเดิม และสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของการที่ต้องการพักผ่อนมากกว่าเดิม งั้นควรนอนเยอะๆ ในสัปดาห์นี้อย่านอนดึกนะครับ จะได้ไม่ปวดหัวและจะได้ไม่ปวดหลัง ดวงการเดินทางปลอดภัยไม่มีปัญหาอะไรนะครับ การเงินก็ดี การงานก็ดี มีเรื่องเดียวคือเรื่องสุขภาพนะครับ ดวงการเสี่ยงโชคไม่มีถ้าเป็นไปได้ต้องทำเองนะครับ ในสัปดาห์นี้ไม่ต้องรอเรื่องการเสี่ยงโชคต้องทำเอานะครับ ก็ขอจบการดูดวงสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธไว้เพียงเท่านี้ ยังไงช่วยกดติดตาม ช่วยกดแชร์ให้กับหมอ Ae Tarot ด้วยนะครับ สวัสดีครับ